ครับมองโลกมองไทยbyธีระภัทร์นะครับ วันนี้จะขอนำคำพูดของลูกชายผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คือนายสุภชัยรุ่งราตรีนะครับ ลูกได้กล่าวไว้ว่าปีใหม่ก็เหมือนหนังสือที่ว่างเปล่าและปากกาในมือของคุณ มันจะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เขียนเรื่องราวสวยงามให้กับตัวคุณเอง นั่นแหละครับ มันสอดคล้องกับที่ผมเคยกล่าวไว้ว่า ทุกคนเราจะมาสร้างตำนานด้วยกัน ในวาระปีใหม่เนี่ยครับ มันคือ1บทใหม่ที่เราจะเริ่มต้นในศักราช 2564 ด้วยกัน ว่าเราจะเขียนตำนานให้กับชีวิตของเราในบทนี้ครับอย่างไร บางคนก็ตั้งใจไว้แล้วแหละว่าปีนี้จะประสบความสำเร็จอย่างไร บางคนก็ตั้งใจว่าจะทำอะไรบ้าง บางคนก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดี เนี่ยครับคือจุดเริ่มต้นของการสร้างตำนานและสร้างอีกหนึ่งบทชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นและกำหนดตัวเราเองได้ ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเราเองยังมีปัญหา หรือเราเองยังไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรได้ เราลองมาดูสิครับว่าเราจะ set zero อย่างไร เพื่อที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราในอนาคตให้เป็นในแนวทางที่ดีอย่างไร ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในการใช้ชีวิตไปในทางที่ดี แล้วเราจะกำหนดชีวิตของเรา แล้วเราจะเขียนตำนานนั้นไปในทางที่ดี ทุกคนนะครับเป็นเจ้าของตำนานได้ ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ท่านคิดอย่างไร และท่านจะเขียนมันลงไปอย่างไร เราลองมาสร้างตำนานด้วยกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ จากผมนะครับธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ